สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง C Cat Cosplay วันนี้นะคะเพจะมารีวิวนะคะ ชุดถังซานนะคะ จากร้านแมวขาวนั่นเองเพขออนุญาตขึ้นเป็น teaser นะคะ มันจะง่ายกว่าแล้วขอให้ตัวเพมาคุยอยู่ตรงนี้นะคะ คือชุดร้านเนี้ยนะคะ ยอมรับว่าเก็บ detail เนียบมากแล้วก็แต่ว่าจะบอกว่าชุดร้านเนี้ยค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าไซส์ของมาตรฐานของเขานะไซส์ S ของเขาเหมือนไซส์ M ไซส์ M ของเขาเหมือนไซส์ L นะคะ ชุดที่เพใส่ตัวนี้ก็เป็นไซส์ S นะคะ แต่ตัวเพจะดูใหญ่ขึ้นมานิดนึงเพราะว่าชุดเขาใหญ่นั่นเองค่ะ ชุดข้างในนะคะจะเป็นเสื้อแขนกุดนะคะ ซึ่งมันทำให้เราร้อนน้อยนะคะ แล้วก็ผ้าข้างในของเขาเนี่ยจะเย็บเป็นผ้าล่มนะคะทำให้เวลาเราใส่เนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบายแล้วก็ระบายอากาศนะคะ แล้วก็เสื้อข้างนอกเดี๋ยวก็จะเป็นเสื้องานแบบผ้าออกแนวเลื่อมมันๆนิดนึงไม่แน่ใจว่าใช่ผ้ามันหรือเปล่านะ แล้วก็งานทั้งตัวของเขานะคะ จะเป็นงานที่เป็นงานเย็บงานปักงานเย็บนะคะ แล้วก็จะเป็นงานแบบว่างานผ้าหนังนะคะ เล็กน้อยนะคะ แต่โดยรวมก็คือเก็บองค์ประกอบครบมากค่ะ แม้แต่ชายเสื้อที่คิดว่าแบบเฮ้ยมันไม่น่าเก็บองค์ประกอบได้เบอร์นี้ก็ยังเก็บเลยนะคะ ที่มันมีแบบติ่งๆห้อยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็ลายกราฟิกเขาคือลอกมาเนี้ยบค่ะ แล้วก็จะบอกว่ามันไม่ใช่งานสกรีนนะคะมันคืองานเย็บนะคะ แล้วก็งานปักล้วนๆเลยนะคะ ตัวเสื้อข้างในส่วนของชิ้นแรกเนี่ยใส่ง่ายมากนะคะ เพราะมันจะมีซิปตรงนี้นะคะ แล้วก็มีซิปข้างๆ ตัวกางเกงเนี่ยก็เก็บ tail มาเนี้ยบเหมือนกันนะคะ ส่วนวิกผมอันนี้ก็ไปต่อผมมานะคะ มันจะประมาณนี้นะคะ จริงๆซื้อวิกเบสิกก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบงานชุดนะคะ ตรงนี้เพชอบมากตรงคอเสื้อเพราะว่ามันตั้งดีมากๆนะคะ คือแบบว่าเขามีแบบเป็นผ้านะคะ เย็บหนามากนะคะทำให้ตั้งแบบนี้นี่เอง แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีความแบบอล่ามของชุดใช่ไหมก็จะเป็นแบบเป็นด้ายที่เป็นแบบเลื่อมๆหน่อยในการเย็บนะคะ โดยส่วนตัวในเพจคิดว่าชุดนี้ค่อนข้างจะร้อนมากสำหรับเด็กประเทศไทยนะคะ แต่ว่าเราเชื่อว่าถ้าคุณไปใส่ในห้องแอร์ก็คงไม่ได้ร้อนมากหรือไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเพจถือว่าชุดอันเนี้ยเราให้10เต็ม10นะด้านของดีไซน์แล้วก็ความแบบความตรง character นะคะค่อนข้างที่จะสวยมากนะคะ แถมสวยของ character ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความระบายอากาศเพจะให้สัก7คะแนนก็แล้วกันถือว่าก็ระบายอากาศอยู่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ชุดไม่มีมาตรฐานเลยนะคะ ให้สัก5ก็แล้วกันเพราะรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะดูแบบดูใหญ่กว่าไซส์ตัวเองก็ถ้าใครสั่งเนี่ยก็สั่งให้มันลดไซส์ไปนิดนึงนะคะ มันถึงจะพอดีนะคะ แต่อันนี้คือทำใจไม่ได้จริงๆ คือฉันเป็นคนตัวเล็กอยู่แล้วปกติใส่ไซส์ S ก็คือแบบพอดีใช่ไหมแต่ร้านนี้คือแบบ S ไม่พอดีค่ะนะคะทำนองนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากซื้อนะคะเบ็ดเสร็จทั้งชุดนี้นะคะ เพสนนขายนะคะ ในราคา ประมาณ 7,000 นะคะ รวมวิก everything ต่างๆนะคะ อันนี้เป็นราคาที่เราสั่งมานะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะอ่ะถ้าใครอยากจะซื้อจริงๆนะคะ เพรับพรีออเดอร์อยู่ร้าน Yume Shop ค่ะ แล้วก็ในร้าน Yume Shop นะคะ ปล่อยเช่าด้วยก็ใครสนใจจะไปเช่าชุดนี้สามารถเช่ากันได้นะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์ที่อยู่ใต้ description ได้เลยเนาะค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ฟังในการรีวิวในครั้งนี้อาจจะสั้นไปหน่อยแต่ว่าก็หวังว่าเป็นเผื่อในการตัดสินใจสำหรับใครที่อยากจะซื้อชุดถังซานเหมือนกันนะ บ๊ายบาย